โครงการเศรษฐกิจพอเพียงห้วยคต
คณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
ห้วยคดเย่ห้วยคดเย่ห้วยคดเย่เย่เย่
โครงการของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เนี่ยก็คือเป็นโครงการที่เป็นพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ ก็ พยายามให้ผลักดันให้มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศเนี่ยขับเคลื่อนผลักดันในท้องถิ่นอะไรเงี้ย
ผมรู้สึกดีใจมากครับและก็ขอขอบคุณทั้งนะท่านอาจารย์และดรจากมหาลัย ราชภัฏนครสวรรค์ครับ
วัตถุประสงค์ของอาคารนี้ก็คือจะเป็นอาคารที่ใช้ในการอบรมพักร้อนหรืออะไรเงี้ยแต่ด้วยที่ว่ามันอยู่กลางทุ่งครับ ไฟฟ้าอะไรก็อาจจะเข้ามาไม่ถึงก็คือเราจะใช้ น้ำครับคือน้ำก็เป็นทรัพยากรที่มีอยู่รอบด้านอยู่แล้วครับมาระบายความร้อนหลังคาให้ พื้นที่ที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันเกิดอุณหภูมิที่ลดลงนะครับแล้วก็ไม่มีต้นทุนในการผลิตก็คือเป็นพลังงานที่สะอาดให้มันสอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้คือต้องการเอานำพลังงานพลังงานทดแทนเข้ามาใช้ใน ทดแทนไฟฟ้านะครับจะเป็นน้ำพุแล้วเป็นเป็นที่ระบายความร้อนบนหลังคาแล้วนะครับเอาไปเป็นสปริงเกิลสปริงเกิลรดน้ำตามแปลงผักแปลงพืชได้หมดนะครับเราติดตัวสปริงเกิลเข้าไปแต่ละจุด
เสริมอาจารย์วิรชาตินิดนึงครับถ้าสมมติเราติดโซลาร์เซลล์เพิ่มขึ้นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นการช่วยเป็น solar roof เมื่อ solar roof เกิดขึ้นตัวความร้อนนี้ก็อาจจะหายไปนะครับ
น้ำหมักจากมูลค้างคาวเราก็หาวัตถุดิบจากธรรมชาติของเราเองเลยครับไม่เราไม่ต้องไปหาที่อื่นครับมีทั้งนั้นอยู่ด้านหลังครับในถังครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยไปนู่นก็คือเป็นสวนผลไม้คือการที่ว่าเราทำเป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงก็จะมีทุกอย่าง
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางจันกีตาอยู่หมู่สองตำบลสุขฤทัยอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
วันนี้พี่ได้รับความรู้กับการอบรมยังไงบ้างครับ
ได้รับความรู้คือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและก็พลังงานจากธรรมชาติค่ะจะได้ประหยัดพลังงานดีค่ะอยากจะฝากพี่น้องชาวตำบลอื่นให้มาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยกันนะคะมันจะได้ช่วยกันประหยัดไฟค่ะ
ค่ะดิฉันนางมายาสุวรรณศรีอยู่บ้านเลขที่ห้าหมู่สิบสองตำบลสุขฤทัยอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีค่ะค่ะพวกเราชาวอำเภอห้วยคตยินดีนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติค่ะ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี